ครับสวัสดีครับพบกับ Maxคนรักเกษตรนะครับเด้อ วันนี้ครับสิพาพี่น้องมาชมเบิง มันสำปะหลังนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ เพิ่งไถแล้วนะครับเด้อจะมาเก็บหัวนะครับ นี่ครับ พนักงานเพิ่นก็กำลังเก็บนะครับ ก็มีแต่ หัวใหญ่ๆนะครับเด้อนี่ครับ โอ้เพิ่นดกโซ่เลยครับ มันสำปะหลังนะครับ พันธุ์ระยองแปดหนึ่งนะครับเด้อนี่ครับ เบิ่งหัวครับ หลังจากที่ หลายคลิปแล้วนะครับได้ทำการ ดูแลใส่ปุ๋ยฉีดยานะครับวันนี้ก็มา พามาชมเบิ่งผลผลิตนะครับ หลังจากการดูแลแล้วผลออกมาแบบใดนะครับ นี่ครับ เบิ่งหัวมันนะครับ ดกโซ่เลยครับ มีเดือหัวใหญ่ครับพี่น้อง ครับ ต้นน้อยๆก็ใหญ่นะครับ นี่ครับ มันสำปะหลังนะครับ ครับ มีแต่หัวใหญ่ครับพี่น้อง มันสำปะหลัง พันธุ์ระยองแปดหนึ่งครับ เป็นมือแรกนะครับ อของปีนี้นะครับเด้อที่ได้มาทำการ เก็บผลผลิตนะครับ ก็เพิ่งไถไปนะครับเด้อนี่ครับเก็บกองเป็นกองไว้ ตอนนี้ก็มีรถกำลังขึ้นนะครับ อีกฝากหนึ่งนะครับเด้อนี่ครับ ตอนนี้กำลังเก็บผลผลิตขึ้นรถ อยู่นะครับ แต่ว่าอีกฝากหนึ่งก็ทำการถอนเก็บ หัวกองให้ทานะครับ แต่เพิ่นจะเก็บเป็นโซ่นะครับเด้อนี่ครับ โอ้หัวใหญ่ๆครับ นี่ครับ มันสำปะหลัง อายุสิบเดือนประมาณสิบเดือนนะครับเด้อ นี่ครับสิบเดือน หัวใหญ่ ส่วนวิธีการดูแลหรือว่าปุ๋ยนะครับ ก็สามารถย้อนไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับเด้อ เพราะว่าผมได้ทำการวิธีการใส่สูตรปุ๋ย ไว้เบิดแล้วนะครับ ส่วนคนใดนะครับติดตาม ก็จะดูดีนะครับว่า ทางสวนเฮาได้เฮ็ดสูตรใดนะครับเด้อ นี่ครับ วันนี้ก็พาพี่น้องมาชมเบิ่งก่อนนะครับ มันสำปะหลัง ครับนี่หัวใหญ่ครับ นี่หัวใหญ่ครับพี่น้อง อยากจะมาถ่ายให้ ได้รับชมอีกเรื่อยๆนะครับเด้อ รอติดตามชมเบิ่งคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็พาพี่น้องมาชมเบิ่งมันสำปะหลัง ตอนเก็บเกี่ยวก่อนนะครับเด้อนี่ครับ เพิ่นหยิบโชว์เลยครับ หัวใหญ่แห้งครับ เป็นกองเป็นกองเลยครับ ครับเจอกันในคลิปต่อไปครับ